สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป่องไปสู้ผู้สู้คน มื้อนี้มาย่างเลาะป่าพี่น้อง เดินเลาะป่าเลาะเขา เดี๋ยวนะ จะไปทางไหนดี หาย่างเล่นพี่ๆจ๋า ย่างเลาะส้มนกส้มไม้ไป มาสำรวจป่ามื้อนี้โอ้ยแล้วเบิ่งหมากสตรอเบอรี่น้อยพี่น้อง บ้านนี้เอิ้นอันหยุดเอ้ยอิหยังก็อันสมูตรน อันนี้ก็คือหมาก หมาก ลิงง่อนบ่ โอ้ยมือก็ขี้หายพี่น้อง ไปเฮาย่างเบิ่งดูข้างเทิงนี่มันมีอีหยัง ขับรถกายมาซื่อๆได้อยากมาเบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า ผักป่า ชมนกชมไม้ชมป่าไปซะแล้ว เห็นเขาเจ้าพาหมูพาหมามาย่างซั่นดอกว่าอ๋อ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก่ายกองเนาะพี่น้องจ๋า อืม บรรยากาศ ยุงก็หลายพี่น้อง ยุงหลาย มาย่างเลาะเล่นป่าซื่อๆดอกพี่น้องเลิกงานแล้วออกกำลังกายซ้อมไว้ เดี๋ยวจักหน่อยอันได้ย่างอีหลีนี่เพิ่นสิเมื่อย เพิ่นสิย่างบ่ไหวนะ ลองย่างขึ้นเขาลงเนินเบิ่งพี่น้อง อืม แห้งแล้ง อุ้ยยุงหลายพี่น้อง เบิ่งหมากบลูเบอร์รี่ดู โอ้ย ย่างมาเบิ่งซ่อมเบิ่งป่าหมากบลูเบอร์รี่เบิ่งกันนะพี่น้อง มันเป็นจั่งใด อันนี้แม่สู เพิ่นกินได้คือสิบ่ยั่งเนาะ ผักกูดคล้ายๆกัน มาเบิ่งหมากกันบลูเบอร์รี่กันปีนี้ ข้างนอกมันเป็นจั่งซี้เบิ่ง หาย่างเลาะเบิ่งป่าหมาก โอ้ย ปีนี้บ่ปานใดดอกพี่น้อง มันแห้งมันแล้งฝนมันบ่ตก ที่แรกทำท่าเหมือนฝนสิตกคือแท้ดอก เป็นตามีเห็ดเนาะพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่ก็ได้ เบิ่งบรรยากาศ หลังเลิกงานจะสี่โมง สี่โมงหน่อยๆ มาหาย่างเลาะให้ธรรมชาติมันบำบัดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เก็บเป็นดอก ผักป่าก็บ่ได้เก็บดอกเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งหาย่างเลาะเล่นซื่อ ต่างออกกำลังกาย ใส่เบิ่งกันน่ะ ดอกบลูเบอร์รี่ โอ้ย ปีนี้บลูเบอร์รี่บ่ดกพี่น้อง แห้งแล้ง ไม่ดก แห้งแล้ง แห้งแล้ง มันก็มีอันนี้ ผักกูดอันนี้คือมันกินบ่ได้ดอกพี่น้อง เบิ่งทรงเป็นตะคั่นแหม ขึ้นคราวเดียวอาทิตย์เดียวพี่น้อง อันนี้ก็ดอกไม้ป่า ดอกคอมมะลี กลิ่นเพิ่นจะหอมคือดอกเกดดอกแก้วเฮานี่ล่ะ นี่ ย่างเลาะย่างเล่นไป ผักกูดแต่กินไม่ได้พี่น้องจ๋า มาส่งธรรมศาสตร์บำบัด นี่แม่บ้านแต่พี่น้องเอ้ยเลาะแล้ว หมากไม้ปีนี้บ่ดกดอก อึบ แล้วเบิ่ง อันนี้ถ้ามัน หอมห้อยห้อยพี่น้องเบิ่งดอกไม้ป่าดอกกูดหมากกูดผักกูดว่าซั่นคือคือก็คิดว่าต้นเฟิร์นแหละพี่น้อง อันนี้บ่ที่เพิ่นว่าอันหญ้าตั๊กแตนหญ้าอิหยังนี่แหม นี่จั่งใด แต่ว่าดอกอันนี้หอมหอมเก็บไปใส่นี่ อืมหอมชื่นใจ นี่ ข้างทางมันก็ขึ้นหลาย ดอกลิลลี่ดอกคอมบาลี่ บ้านนี้เอิ้นแต่ว่าบ่รู้ว่าชื่อ แท้ชื่ออีหลีภาษาไทยว่าจั่งใดพี่น้องผู้ใดรู้ชื่อภาษาไทยบอกหน่อยเด้อ เพิ่นกำลังขึ้นอันไอ้เพอเอิ้นอิหยังก็อันคู่เหมือนต้นกระเทียมป่า เนาะพี่น้องพู้นล่ะ มึงแดดส่อง ไปแล้วพี่ๆจ้า งามแท้ พี่น้อง งาม สำหรับพี่ๆผู้ใดที่มักคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ กดมาคอมเมนต์มาติชมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิพอไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องพามาย่างเล่นป่าซื่อๆเข้าไปเลิกบ่ได้เข้าไปเลิกแล้วมันสินานได้ออก พุ่นนะ นี่ก็มีแต่ ป่าพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ล่ะเด้อจ้ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ มาย่างเล่นป่าซื่อๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ